คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ทำเอาหน้าหวาดเสียวเหมือนกันค่ะเพราะว่าช่างไดนาโมเขานั่งทานข้าวอยู่ที่บ้านจู่ๆก็มีวัตถุอะไรสักอย่างตกลงมาจากหลังคาแล้วก็ตกลงมาข้างจานข้าวของเขานะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็หยิบขึ้นมาดูโอ้โหถึงกับตกใจเพราะว่าเป็นลูกกระสุนค่ะ
พอนั่งกินข้าวเสียงดังปังพอปังก็ไม่รู้อะไรข้างบน เห็นแต่ว่าข้างหลังขวาน
มันตกลงมาเลยนะ
ครับผมพอขวานผมมาหยิบเลยเอ๊ะเบืองเศษอะไร ตึงเป็นหัวนั้นตังผมหยิบเลยเอ้า หัวรุ่น
อืม อืม
ผมว่าเป็นเรื่องลูกรุ่นก็ผมก็ตังเลย
อ๋อตอนนั้นจำใจอีกินข้าวนะ
แต่ขับกินอยู่แล้วนี่
อ๋อกินอยู่เลยเหรอ
ครับผม
อืม
แล้วผมมาเจ๊กเอานี่เป็นหัวลูกรุ่นผมเลยตัง
ถึงก่อนในนี่พัดลงมาเราได้ยินเสียงปืนไหม
ไม่ได้ยินนั่นเลย
อืม
ถึงกับตกใจนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสภาพเนี่ยที่มีลูกกระสุนทะลุฝ้าลงมาแบบนี้แล้วก็ตกข้างจานข้าวของเขาจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านพักหลังหนึ่งบนถนนชลประทานสี่ขวาตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเปิดเป็นร้านซ่อมไดนาโมแล้วเมื่อเห็นชัดเจนว่าวัตถุปริศนาที่ตกลงมาคือกระสุนปืนนายธงชัยช่างไดนาโมเจ้าของบ้านก็เลยโทรศัพท์ไปหาเจ้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชให้เข้ามาตรวจสอบค่ะพบเป็นหัวกระสุนสีเงินไม่ทราบชนิดตกอยู่บนพื้นหนึ่งหัวฝ้าเพดานมีรอยกระสุนทะลุหนึ่งรูเจ้าหน้าที่จึงถ่ายภาพพร้อมกับเก็บหัวกระสุนไปตรวจสอบชนิดเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นการยิงหลังจากประกอบพิธีมงคลเพราะว่าในพื้นที่มีความเชื่อว่าวันเกิดเหตุเป็นวันมงคลนะคะแต่ว่ายังไม่ทราบนะว่าตอนนี้เนี่ยกระสุนเนี่ยมาจากปืนของใครใคร
อืม
ครับ
เป็นเจ้าของปืน
อืม
ทีนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะคนยิงอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าการยิงขึ้นฟ้าเป็นความผิดตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและเสี่ยงเทียมอาวุธปืนตามพ.ศ. 2490 มาตรา 8 ทวิที่ระบุบอกว่าห้ามมิให้ผู้ใดพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตผู้ใดฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ สำหรับกรณีนี้ค่ะกระสุนตกลงบนหลังคาบ้านทำให้ทรัพย์สินเสียหายหรือว่าผู้อื่นอาจจะได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 ที่ระบุไว้ชัดเจนเลยบอกว่าผู้ใดกระทำโดยประมาทและกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน10ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทมาตรา 300 ผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัสต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะใครจะคิดคะว่าวันหนึ่งเนี่ยทานข้าวอยู่ในบ้านแล้วจะมีกระสุนเนี่ยตกลงมาอันตรายมากนะ
อืม ใช
เสี้ยววิ่นาทีเองอะ
ระหว่างไปตรวจดูกระสุนมาลุกขึ้นมาเป็นกระสุนโอ้โหหัวใจมันวูบเลยนะ
ครับ
และถ้ามันอยู่ข้างๆเนี่ย
จานข้าว
อืม
นะ
ห่างไป
ค่ะ นิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวอ่ะ
ค่ะ
ครึ่งเมตรได้มั้ง
ค่ะ
ครับ
ไม่ถึงด้วยซ้ำนะฮะถ้าดูจากในวงที่นั่งทานข้าวกันอยู่เนี่ยนะฮะอันตรายมากเลยนะฮะ
อืม ค่ะ